ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันดร.วรรธิดา สงขาวก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์สุภพิษชัยศิวะวงศ์
ใจสิวงศ์
หรือชื่อเล่นอาจารย์เจตนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะลัคนาอยู่มังกรนางนาฏบวรอัศวมุขีสังวาสด้วยพราหมณ์ชื่นชมยินดี ชะตาดังนี้จะมีจุดจุดจุดหลายคนก็เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะ ก็เรียกว่าชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรช่วงนี้เรียกว่าน่าสนใจน่าติดตามมากๆพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว
ครับ
นะคะแล้วโดยวันนี้อาจารย์เจตก็มาแบบ ให้พลังเต็มที่วันนี้นะคะ เรียกว่า วันนี้
มา
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยติดตามรายการนี้เนี่ยหยุดไม่ได้แม้แต่นาทีเดียว
นะครับ นะฮะสำหรับราศีมังกรนะโอเคครับ
นะคะ อาจารย์คะ ค่ะ ชาวราศีมังกรอาจารย์เราจะทราบได้ไงว่าบุคคลคนนี้เป็นชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกร
บุคคลที่จะเป็นชาวราศีมังกรคือโหราศาสตร์เนี่ยเวลาเราดูมันมีอยู่2แบบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือถ้าเป็นชาวราศีเนี่ยหมายถึงว่าเราจะดูจากตำแหน่งพระอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับในขณะที่ท่านเกิดว่าพระอาทิตย์นั้นเนี่ยโคจรอยู่ในราศี มังกรหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็ปฏิทินเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนบ้างแต่หลักๆก็คือ
ค่ะ
ประมาณวันที่16นะฮะหรือ17ของมกราคมเนี่ยนะครับถึงวันที่16หรือ17ของเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเอาละเอียดต้องเช็คในแต่ละปีว่าพระอาทิตย์เคลื่อนย้ายในปีนั้นวันไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมองว่าเป็นชาวราศีมังกร
ค่ะ
ชาวราศีเนี่ยเป็นภาพกว้าง
ค่ะ
นะฮะเหมือนกับ
ลัคนา
ชาวราศีจะต่างจากลัคนาเล็กน้อยเพราะชาวราศีมันกว้าง
ค่ะ ค่ะ
นะกว้างเหมือนเช่นเราบอกว่าคนใต้เป็นยังไง
อ่า
คนเหนือเป็นยังไงคนอยุธยาคนกรุงเทพเป็นยังไงอันนี้ชาวราศี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลัคนา
ค่ะ
ลัคนาเนี่ยคำนวณจากเวลาเกิด
ค่ะ
นะครับคือจุดขอบฟ้าทิศตะวันออกนะครับตัดกับเส้นสุริยวิถี
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าคำนวณแล้วขอบฟ้าทิศตะวันออกตรงนั้นเนี่ยราศีมังกรโผล่ขึ้นมาพอดี
ค่ะ
นะครับโผล่ขึ้นไปจากท้องฟ้านั่นเรียกว่าลัคนาราศีมังกร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นได้ทุกวัน
ค่ะ
นะฮะเกิดขึ้นได้ทุกวัน
เพราะฉะนั้น
ลัคนาจะเฉพาะตัวกว่า
ค่ะ
อยากจะหมายถึงตัวเราโดยตรงเลยเพราะว่าเมื่อมีลัคนาก็
ค่ะ
รูปก็ปรากฏนะฮะเป็นแบบเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ้วนๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะครับพอรูปปรากฏอย่างเงี้ยก็เกิดเรือนชะตาพอเกิดเรือนชะตาก็เกิดเรื่องราว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็มาแบ่งภพแบ่งเรือน
แบ่งภพแบ่งเรือนแบ่งราศี
ค่ะ
แต่ละราศีก็ character ก็ต่างกันอีก
ค่ะ
ทีนี้วันนี้เรามาว่าราศีมังกร
เออราศีมังกรอาจารย์แล้วก็
ใช่ไหมฮะ
ลักษณะนิสัยรูปร่างนี่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่คือราศีมังกรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นประเภทราศีเขาบอกเป็นจรราศี
ค่ะ
จรราศีนี่เรียกว่าทำอะไรแบบรวดเร็วนะชัดเจนมั่นคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นคนพวกนี้ก็เปิดเผยแต่ราศีมังกรเนี่ยเป็นธาตุดินนะ
ค่ะ ค่ะ
พอเป็นธาตุดินเนี่ยหมายถึงว่าไงธาตุดินเนี่ยเขาต้องแน่นๆหน่อยนะ
ค่ะ
ฉะนั้นคนราศีมังกรก็จะ ตัวใหญ่หน่อยนะครับตัวใหญ่มีโครงสร้างกระดูกกล้ามเนื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นึกถึงคนแบกหามจริงๆเป็นราศีของชนชั้นแรงงานด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นอุปนิสัยเนี่ยดินเนี่ยก็จะนิ่งๆนะครับ
ค่ะ
ดินจะนิ่งแล้วก็จะแข็ง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นราศีเนี่ยก็จะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง
อืม
ปรับตัวยาก
ค่ะ
นะครับคือไม่ได้บอกว่าเป็นคนไม่ดีนะแต่ว่าฉันเคยทำมาอย่างนี้ฉันก็จะทำอย่างนี้ต่อไป
ค่ะ เออ
ฉันจะเป็นอย่างนี้ต่อไป
เรียกว่า ค่ะเรียกว่าเปลี่ยนแปลงยาก
เปลี่ยนแปลงยาก
เนื่องจากเป็นดาวธาตุดิน
เป็นดินโอ้ดินนี่ต้องไปขุดมันก่อน
เป็นดิน หนักแน่น
ใช่นะครับ
เป็นดินเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเป็นดินจรราศีเป็นเรียกว่าธาตุดินก็เป็นเรียกว่า ปัตตวีธาตุชั้นหนึ่งด้วย
ใช่ ชั้นเอกชั้นหนึ่งเลย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นความแข็งเนี่ยจะสูงมาก
มาก
มากนะครับฉะนั้นคนราศีพวกนี้เนี่ยก็จะเคร่งครัด
ค่ะ
นะเคร่งครัดต่อ
หลักเกณฑ์
ขนบธรรมเนียมหลักเกณฑ์ที่เคยมีเคยทำปฏิบัติมา
ค่ะ ค่ะก็ต้องอย่างนั้น
ใช่ฉันเคยทำแบบนี้เปลี่ยนแปลงยากแล้วก็
เปลี่ยนแปลงยาก ค่ะ
แต่คนราศีนี้ชอบทำเท่าที่สั่งนะอาจารย์
ค่ะ
นะครับดังนั้นถ้าท่านมีลูกน้องเป็นราศีมังกรท่านก็
ค่ะ
สั่งแค่ไหนท่านได้แค่นั้นนะ
นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้
สมมุติเราบอกว่า แหมเผื่อเขาคิดได้
ค่ะ
ท่านสั่งให้ทำ3อย่างเขาจะทำไหมท่าน3อย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปว่าเขาไม่ได้นะแต่ทีนี้เขาจะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเครียดง่าย
เครียดวิตกกังวล
นะ จะวิตกกังวลนะครับที่วิตกกังวลมากที่สุดคือวิตกกังวลต่อการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวเครียดดาวเสาร์เป็นดาวประจำนะเป็นดาวเจ้าของเราเรียกว่าดาวเกษตรนะครับของราศีมังกร
ค่ะ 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 ค่ะ
แกก็จะเครียดแล้วดาวเสาร์เป็นธาตุไฟสุมขอนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไฟสุมขอนก็จะละอุละอุหน่อย
ค่ะ
แสดงว่าเขาไม่พูดตรงๆนะ
ค่ะ
เวลาเขาขุ่นใจเขาเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
พอถึงเวลาโหมขึ้นมาทีเนี่ยโหมขึ้นมาที
ซุ่มเงียบก่อน ระอุเลยเขาเรียกว่าไฟสุมขอนไฟที่พร้อมที่จะประทุได้ตลอดเวลา
ใช่นะไฟมันจะพร้อมปะทุอะครับแต่ยังไม่ปะทุนะแต่ถ้าเจอกระตุ้นปุ๊บก็พึบเลย
ค่ะ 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 คลุกคลุนอยู่ ค่ะเรียกว่าคลุกคลุนตลอดเวลาพร้อมที่จะจุดติดได้ตลอดเวลา
นะครับ ใช่นะครับคุกกุ่น ใช่นะครับ
นะคะ แล้วอาจารย์เนื่องจากชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวดาวประจำเรือนดาวประจำราศีเป็นตนุลักษ์เรียกว่า
ครับ ครับ
มีนิสัยเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าวิตกกังวลครุ่นเครียดสารพัดเนี่ยวิเคราะห์วิจัยเนี่ยพวกนี้จะดีแล้วก็
ครับ ใช่ฉะนั้น ความอดทนสูง
แล้วก็มักจะได้ดีเมื่อยามแก่เมื่อยามอายุมากขึ้นขออนุญาตเรียกแก่นี่แบบพูดแบบ
นะครับ ใช่ ยามอายุมากขึ้น
ไม่สุภาพ <laughs> ต้องบอกว่าเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยมักจะได้ดีเมื่ออายุมากขึ้น
เมื่ออายุมากนะครับ ใช่นะครับ
เช่นก็มีนายกรัฐมนตรีของเรามีมาแล้วอาจารย์จำได้ไหมคะ
อ๋อใช่ครับจำได้ครับ
มีใครบ้างคะอาจารย์
มี ถ้าล่าสุดเนี่ยที่จำได้ลุงตู่นะ
ค่ะ ลุงตู่
ครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ใช่ค่ะพลเอกประยุทธ์
ลัคนาราศีมังกรดาวพระเสาร์อ
ใช่
ยู่ในราศีตุลเป็นมหาอุด
ค่ะ
นะครับ
นะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อตอนอายุมากขึ้นแล้ว
เข้าลักษณะเข้มแข็งมาก ใช่นะครับ
แล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน
เห็นมิตรกับทุกคน ดาวคนราศีมังกรเนี่ยเหมือนกับต้นสักนะครับปลูกต้นไม้ยืนต้นคือแรกเริ่มจะต้นเล็กๆอ่ะแต่ยิ่งโตยิ่งนานไปยิ่งแผ่กิ่งก้านสาขา
ค่ะ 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 ค่ะ
ยิ่งมั่นคง
ค่ะ
นะครับฉะนั้นลำบากตอนเด็กหน่อย
ก็ตาม ค่ะก็เรียกว่าพฤกษาชะตาดาวเสาร์เนี่ยเสานั้นคือกิ่งก้านสาขา
ใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นมีความมั่นคงมีความหนักแน่นมีความก็เรียกว่า
ครับ
เปลี่ยนแปลงยาก
เปลี่ยนแปลงยาก
แล้วก็ รูปร่างก็อาจารย์บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ว่ารูปร่างสูงใหญ่แล้วก็มีนายกอดีตนายกรัฐมนตรีคนก็ท่านสมัครสุนทรเวช
ครับ โอ้ใช่ใช่ท่านสมัครนะครับ
70 กว่าตอนนั้นได้เป็นนายกอาจารย์
ท่านสมัครนี่ก็ ใช่เป็นราศีมังกรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ได้ดี
นะครับ
ประสบความสำเร็จเมื่อตอนอายุ
อายุมากแล้ว
มากแล้ว
ใช่อายุต้องเยอะหน่อยคือต้องสั่งสมประสบการณ์มาพอ
ค่ะ
นะครับถึงจะได้
แล้วก็ ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรก็เป็นภพกรรมะของดวงเมืองหรือดวงโลกด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องการงานเรื่องอะไรนี่มั่นคงนะคะอาจารย์ใช่ไหมคะ
ครับ มั่นคงนะครับมั่นคงแล้วก็เป็นราศีที่ชอบทำงาน
อืม
เป็นราศีที่ชอบอยู่นิ่งไม่ค่อยได้เพราะว่าจะทำอะไรนี่ต้องทำแบบ
เออ
ถือเป็นงานไปหมดทำจริงจัง
เออ ค่ะ
ทำจริงจังทุกเรื่อง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้พูดถึงกิ่งก้านสาขาราศีมังกรเนี่ยก็จะ
ค่ะ
เพื่อนเยอะนะ
ค่ะเป็นมิตรกับทุกคนอาจารย์
ใช่เขาแกจะเพื่อนเยอะมากเลยนะครับคนราศีมังกรเนี่ยผูกมิตรกับคนได้ง่ายมาก
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ติดดิน
ค่ะ
นะติดดิน
ติดดิน
เป็นคนติดดินเพราะเป็นธาตุดิน
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเขาจะ นอนกลางดินกินกลางทรายลุยได้ ทุกสถานการณ์
ลุยเต็มที่อดทนรอคอยได้
นะครับ ใช่นะครับ
เนื่องจากมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนเป็นตนุลักษ์ตอนนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวสนิเทพเป็นดาวแห่งความเชื่องช้าอดทนรอคอยอดกั้นเนี่ยเป็นดาวแห่งความเชื่องช้าอดทนก็เรียกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอาจารย์
ครับ ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้ดาวพระเสาร์ไปสถิตอยู่ที่ราศีมีน
ราศีมีนครับ
ซึ่งเป็นภพสัชชะตนุไปกระดุมตนุไปสัชชะ
ตนุไปสหัชชะครับ
แล้วก็กระดุมพระไปสัชชะพระเสาร์มีเป็นสองเจ้าเรือนใช่ไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ถูกต้องครับ คือความเป็นสหัชชะเนี่ยมันจะทำให้
ค่ะ
ให้คล่องตัวขึ้น
ค่ะ
นะครับคล่องตัวขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ความคุกรุ่นนะ
ค่ะ
ความเครียดเนี่ย
ค่ะ
พอไฟไปอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะเบาลงไม่ได้ดับนะฮะมันแค่เบาลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเบาลงฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะแอคทีฟมากขึ้น
ค่ะ
นะครับไปติดต่อไปพบปะไปพูดคุย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประโยชน์ทางการเงินก็จะได้ด้วยจากการติดต่อทีนี้ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีของปัญญา
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีปัญญาเพราะเป็นบ้านของดาวพฤหัสบดีนะครับ
ค่ะ
ก็ คือเราจะไม่ได้ไปติดต่อพูดคุยแบบเลื่อยเปื่อยนะฮะเราจะไปติดต่ออย่างมีแผนอยู่ในใจมีความคิดไปก่อนนะครับเรียกว่าได้เรื่องได้ราว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าไปแบบมีระบบระเบียบ
มีระเบียบมีความคิดในหัวแต่ว่าฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยท่านที่เป็นราศีมังกรต้องไม่เก็บตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะถ้าท่านเก็บตัวเนี่ยแสดงว่าท่านไม่ทำตามดาวนะฮะ
ไม่ถูกโฉลก
ไม่ต้องโฉลก
ค่ะ
บอกว่ากรุณาไป
เข้าสังคม
เข้าสังคมเจอคนเยอะๆนะครับเดี๋ยวนี้มือถือก็เข้าสังคมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่อาจารย์
ก็ต้องเข้า
ค่ะเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์ตอนนี้ก็
นะครับ
ไปสัจจะสัจจะหมายถึงการติดต่อการสื่อสารการสังคมการร่วม
ใช่
กิจกรรมต่างๆ
ครับ
ถ้าเก็บตัวเนี่ยก็ไม่ใช่สัจจะ
เก็บตัวเนี่ยไม่สหัสชาแล้วนะครับ
ค่ะ จะไม่ถูกโฉลก
พอไม่ถูกโฉลกก็กลายเป็นเอ๊ะทำไมฉันไม่ได้
ไม่ได้เงิน
นะครับใช่ ฉะนั้นเนี่ยที่เรารู้โหราศาสตร์เนี่ยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้เราต้องทำแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพื่อว่าให้ ถูกตามดาวก้าวตามดวง
ถูกต้องนะครับ
นะคะแล้วก็ชีวิตจะได้ประสบความสำเร็จได้เงินได้ทอง
ครับ
เพราะว่าดาวเสาร์นี่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยอาจารย์
ใช่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินคือราศีกุมเนี่ยเขาพิเศษนะฮะท่านเพราะว่ามีเจ้าเรือนอยู่2องค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือเสาร์กับราหูที่เขาเป็นเพื่อนกันในระบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แม่ก็ คือถ้าพูดถึงเรื่องเงินก็
ค่ะ
ราศีมังกรนี่ก็น่าดูชมนะตอนนี้
ค่ะค่ะ
เงินดีนะเนี่ย
ค่ะเพราะตอนนี้ดาวพระราหูวันเราไปต่อดาวพระราหูเลยอาจารย์ทายมัวทายเมาไว้ทายพระราหูพระราหูเนี่ยเป็นเพื่อนแก้วเกลือฝันกับดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวแห่งความมัวเมาลุ่มหลงความเปลี่ยนแปลงโคจร
นะครับ ครับ ใช่ ครับ
ราศีละ
รับปีครึ่ง
1ปีครึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้โคจรมาสถิตที่ราศีกุมและได้มาตรฐานดีด้วยอาจารย์มาตรฐานเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นมีความมั่นคงเมื่อดาวพระราหูสถิตที่ราศีกุม
ใช่ ใช่เป็นเกษตรเลยนะฮะ ครับ
ซึ่งเป็นเรือนของพระ
เรือนของพระเสาร์นะฮะ
เสาร์ เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
โอ้อันนี้เป็นคู่มิตรนะครับเรียกว่าเป็นคู่มิตรที่ยิ่งใหญ่และก็ใหญ่ยิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราหูเนี่ยก็ใหญ่ใน
ค่ะ
ราศีกุมเพราะเป็นบ้านของเขาเองนะครับ
ค่ะค่ะ
นะฮะดาวเกษตรเผด็จออกซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นการเงินก็เริ่มจะ แน่นขึ้นมั่นคงขึ้น
เออ ค่ะ
ดูเข้ามามากขึ้นคือท่านจะเมานะฮะ
ค่ะ
แต่เมาหาเงิน
เออ เรียกว่าสนุกกับการหาเงิน
นะครับ สนุกกับการหาเงินคิดเอ้ยมาเมาอย่างเงี้ยจะหาเงินแล้วราหูเป็นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นท่านอาจจะมี การเปลี่ยนแปลงนี้ต้องพูดนิดหนึ่งนะก็นึกขึ้นได้ไม่ได้เปลี่ยนจากอ๋อเดิมรวยแล้วกลายเป็นจนนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเดิมจนแล้วกลายเป็นรวยแต่ว่าท่านจะมีไอเดีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การคิดออกไปนอกกรอบ
ค่ะ
นะฮะออกไปนอกกรอบแล้วก็เมาอยู่กับไอเดียเนี้ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปทำนะฮะก็จะดีขึ้นราหูนี่เป็นดาวที่ดีมากนะกับราศี
ค่ะ ค่ะ ราหูเนี่ยก็เรียกว่าให้โทษก็มหันต์ให้คุณก็
มกร ใช่ โอ้ถ้าให้คุณนี่ให้แบบ
อนันต์
ให้คุณมากมายมหาศาลนะครับเพราะราหูแปลว่าใหญ่
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะความใหญ่
อ่า
ฉะนั้นความใหญ่เข้ามาที่การเงิน
ค่ะ
เงินก็ต้องมาใหญ่
มาก
ใช่แต่ว่าข้อเสียก็มีนิดนึงอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อาจจะหน้าใหญ่ด้วย
เออเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอม
โอ้เสียหน้านี่ไม่ได้เลยนะฮะนะครับ
ไม่ได้เลย ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยก็พูดว่าท่านจะมีโอกาสได้เงินเข้ามามากนะครับมีไอเดียหาเงินมาก
ค่ะ ค่ะ
โอกาสจะจ่ายอย่างมันนี่ก็มากด้วยนะครับก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในเรื่องนี้
ค่ะ
นะฮะ
ได้มาเยอะใช้มาเยอะโดยเฉพาะตอนนี้ดาวพระราหูสถิตอยู่ที่เรือนที่สองภพกดุมภะเขาเรียกว่าเป็นสุญญพาหะ
เป็นสุญญพาหะ
ค่ะ
นำหน้าเลย
นำหน้าแล้วก็เนี่ยตอนนี้หมายถึงว่าใช้เงินเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
แนะนำก่อนใช้ยังไงให้มีแบบให้มี ใช้ยังไงให้ได้มาเยอะๆ
ถ้าจริงๆเนี่ยเราเนื่องจากเป็นภพลาภะของโลกนะครับ
ค่ะ
เราจะมองอย่างนี้ก็ได้ครับว่าท่านเอาเงิน ไปลงทุนได้นะครับแต่ไม่ใช่ลงทุนกับแชร์ลูกโซ่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลงทุน นะครับ
<laughs> ค่ะ
ลงทุนกับ สิ่งที่มันแน่นอนชัดเจนลงทุนในลักษณะที่เป็นรายจ่ายไป
ค่ะค่ะ
เช่นสมมุติว่า
ค่ะ
ท่านอาจจะไปซื้อประกันอย่างนี้ได้นะครับ
ค่ะ อ่า
ซื้อประกันซื้อของแพงๆนะครับที่ไปขายต่อได้อย่างเช่นคุณผู้หญิงเขาจะมีไปซื้อกระเป๋าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแบรนด์เนม
แบรนด์เนมเพื่อไปขายต่อเพื่อเก็บไว้แล้วก็เอาไปขายต่อได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับซื้ออะไรนะ สลาก
ค่ะ
ไม่ใช่สลากกินแบ่งนะ
ค่ะ
<laughs> สลากออมสินใช่ไหม
ค่ะแล้วช่วงนี้อาจารย์ดาวพระราหูเนี่ยซึ่งภพเป็นเจ้าเรือนกดุมภะภพที่สองเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับออนไลน์หรือเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ย
โอ้ถ้าออนไลน์นวัตกรรมนี่ดีมากเลยเพราะราหูเนี่ยเป็นสิ่งที่ราหูคือมายา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พอเป็นมายาเนี่ยก็คือว่ามายาเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเนี่ยออนไลน์อย่างเงี้ยก็คือมายา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านหาเงินในทางเกี่ยวพันกับเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับมายานะครับสร้างภาพสร้าง
ค่ะ
อะไรที่ดีออนไลน์นะครับใช้สื่อแสงสีเสียงท่านก็จะยิ่งดีไปด้วย
ออนไลน์ แสงสีเสียง เออ เออเรียกว่าโดดเด่น
ใช่ครับ
ประสบความสำเร็จได้
ครับ นะฮะประสบความสำเร็จได้โอกาสหาเงินมากมีนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำอย่างอื่นนี่มีทำอะไรอีกอาจารย์เนี่ยดาวพระราหูเนี่ย
ราหูเนี่ย ถ้าส่วนตัวนะครับผมจะแนะนำว่าให้หาเงินกับสิ่งที่ตัวเองถนัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับถนัดเรื่องไหนเนี่ยคือราหูคือวิถีแห่งเซียน
ค่ะ
ฉะนั้นเราเป็นเซียนเรื่องไหนเนี่ยก็ไปในเรื่องนั้นนะครับ
ค่ะ ราหูเพราะจะมีไหวพริบมีเล่ห์เหลี่ยม
มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ
เรียกว่ามีมุมมองที่ ช่วงนี้ก็แบบต้องทำอะไรแบบนอกกรอบ
ใช่ต้องนอกกรอบนะครับคืออาจารย์พูดตรงนี้ดีมากคือ
ค่ะ ค่ะ
ราหูบางทีคิดนอกกรอบแล้วคนก็อาจจะคิด
ค่ะ
ว่าเออเราเพี้ยนหรือเปล่า
ค่ะ
จะบอกว่าท่านไม่ได้เพี้ยนนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ท่านจะมองไปนอกกรอบที่คนอื่นเขามองได้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นจงเชื่อไอเดียนั้นนะครับ
ค่ะ ต้องมั่นใจด้วย
มั่นใจ
ทำแล้วต้องมั่นใจแล้วก็ต้องแบบดาวพระราหูเนี่ยคือ
ใช่ครับ
เรื่อง ต่างๆเรื่องเกี่ยวกับความไอเดียเนี่ยสุดยอดอาจารย์ไหวพริบเนี่ยเฉลียวฉลาดทันคนเขาเรียกว่า
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับ
ดาวอื่นเนี่ยตามไม่ทัน
ครับใช่นะฮะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้คิดอะไรนอกกรอบทำอะไรนอกกรอบเนี่ยจะดีที่สุด
ใช่ครับ
นะคะเงินทองจะได้ไหลมาเทมา
นะฮะ ใช่นะครับต้องเชื่อตัวเองนิดนึงนะครับราหูไม่อาศัยน้ำไม่อาศัยดินนะครับอาศัยตัวเอง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
ใช่ราหูไม่กินทั้งน้ำไม่กินทั้งดินเพราะฉะนั้นก็ เรียกว่าเป็นอมตะ
ใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจในตัวเองในความอัจฉริยะของตนเอง
ใช่ที่จะมีอยู่
ซึ่ง นะคะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วก็อาจารย์แนะนำอีกนิดว่าดาวพระราหูตอนนี้ ให้ เกี่ยวกับการเดินทางไปหาเงินเนี่ยดีไหมคะอาจารย์ตอนนี้
โอ้คือตอนนี้ราหูอยู่ในราศีธาตุลมนะฮะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางไป
ค่ะ
หาเงินนะครับสตุ้งสตังเนี่ยก็ได้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ฉะนั้นการเดินทางเนี่ยท่านต้องมีจริงๆราหูอยู่ บ้านดาวเสาร์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ราศีกุมเนาะ
ค่ะ
แล้วดาวเสาร์ก็ไปสหัชชะด้วยแปลว่าจะหาเงินต้องเดินทาง
ค่ะ ต้องเข้าสังคมค่ะ
ต้องเข้าสังคมนะครับดาวก็จะร้อยเรียงกันอย่างนี้
ค่ะตอนนี้เราก็ ค่ะตอนนี้เราก็ได้เวลาอาจารย์พักกันสักครู่ค่ะ
นะฮะ ครับ